หมวกกันน็อกแว่นกันแดด อุปกรณ์พื้นฐานที่จำเป็นจริงๆสำหรับการปั่นจักรยานนะครับ สวัสดีครับผมเอก กฤษณาวารินทร์นะครับก็เป็นคนที่หลงไหลคลั่งไคล้ในการปั่นจักรยานนะครับก็เคยผ่านสนามแข่งมาหลายสนามนะครับรวมถึงสนามการแข่งขันไตรกีฬานะครับหลายๆสนามด้วยเช่นเดียวกันครับวันนี้เราก็จะมาว่ากันที่เรื่องราวของอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปั่นจักรยานกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์พื้นฐานที่จำเป็นจริงๆสำหรับการปั่นจักรยานนะครับเพื่อความปลอดภัย อย่างแรกที่ต้องมีเลยนั่นก็คือหมวกกันน็อกสำหรับจักรยานนั่นเองนะครับปัจจุบันมันก็จะมีรูปทรงหลากหลายกันไปนะครับถ้าเป็นพื้นฐานก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้แล้วก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของรายละเอียดการดีไซน์การออกแบบนะครับอีกหนึ่งแบบก็จะเป็นแบบที่มีชิลหรือว่าแว่นกันลมนะครับที่ติดมากับหมวกเลยนะครับซึ่งจริงๆมันก็ใช้ด้วยกันได้ทั้งสองอย่างนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะฮะถ้าหมวกกันน็อกไม่มีจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วปัจจุบันถือว่าเป็นกฎค่อนข้างที่จะเข้มงวดพอสมควรสำหรับการปั่นจักรยานไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนนนะครับหรือว่าปั่นออกไปตามที่ต่างๆนะฮะควรจะต้องมีเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้เวลาที่คุณล้มนะครับศีรษะแน่นอนไม่กระแทกกับพื้นโดยตรงนะครับเนื่องจากว่ามีหมวกมารองรับก็เหมือนการขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเจ็บมากกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็รวมถึงกฎต่างๆที่ออกมาในการให้บริการของสนามปั่นต่างๆอย่างเช่นในกรุงเทพก็จะเป็นที่สกายเลนใช่ไหมครับเขาก็ออกกฎชัดเจนเลยว่าจะต้องมีหมวกกันน็อกนะฮะก่อนที่จะเข้าสู่สนามด้านในไม่งั้นไม่มีสิทธิ์ในการเข้าไปปั่นด้านในอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีครับนอกจากหมวกจักรยานแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆเลยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยแดดแรงนะครับแล้วก็มีความเข้มข้นของแสงค่อนข้างจะสูงรวมถึงป้องกันดวงตานะฮะจากแมลงเอ่ยจากผงอะไรต่างๆในการปั่นจักรยานเอ่ยนะครับนั่นก็คือแว่นกันแดดนั่นเองสิ่งหนึ่งที่จะต้องคำนึงในการนำมาใช้ในการปั่นจักรยานนะครับควรที่จะต้องเป็นกรอบที่เป็นพลาสติกเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยความร้ายแรงที่มันจะเกิดขึ้นกับหน้าเรานะครับมันจะบรรเทาเบาบางลงไปถ้าเป็นพวกกรอบเหล็กนะครับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเช่นล้มแล้วไปกระแทกกรอบเหล็กมันจะมีความแข็งแรงสูงมากเพราะฉะนั้นมันจะสร้างการบาดเจ็บให้กับผิวหน้าเราได้ค่อนข้างจะเยอะกว่าพวกที่เป็นพลาสติกนะครับส่วนความเข้มของเลนส์สีสันต่างๆนะครับก็แล้วแต่เลือกใช้ในเวลาที่เหมาะสมเช่นถ้าเกิดเป็นเลนส์ที่กรองแสงเยอะๆแบบนี้ก็เหมาะกับการปั่นตอนช่วงกลางวันหรือว่าช่วงบ่ายที่แดดแรงมากๆนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ที่ปรับแสงหรือเป็นเลนส์สว่างก็เหมาะกับการปั่นตอนกลางคืนหรือว่าที่แสงน้อยๆนั่นเองครับอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่อาจจะจำเป็นบ้างนั่นก็คือเรื่องของรองเท้าที่ใช้ปั่นจักรยานนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะเป็น option เสริมก็ได้นะฮะเพราะว่าเริ่มแรกหลายๆคนอาจจะใช้รองเท้าเป็นผ้าใบปั่นก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากขยับจากขั้นแรกไปแล้วก็จะเป็นรองเท้าที่ใช้สำหรับการปั่นจักรยานจริงๆมันก็จะมีตัวล็อกนะฮะกับบันได ของจักรยานก็คือตัวนี้นะฮะเพื่อให้เท้าเนี่ยเวลาควงแล้วมันไม่หลุดออกจากบันไดนะครับก็เป็นรองเท้าที่ใช้การปั่นจักรยานโดยเฉพาะเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับการปั่นจักรยานนะครับอันนี้อาจจะเป็น option เสริมก็ได้บางคนอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ว่ามีไว้มันก็ดีนั่นก็คือถุงมือนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สร้างความมั่นใจในการปั่นจักรยาน เพราะว่ามันจะมาเพิ่มความมั่นคง ความกระชับนะครับแล้วก็ support มือนะครับไม่ให้ได้รับการกระแทกกระเทือนจนมากจนเกินไป และสิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาอย่างเช่น การเกิดอุบัติเหตุนะครับมันก็สามารถช่วย protect ผิวหนังของคุณในบริเวณมือ อาจจะเป็นจุดแรกในการไปสัมผัสกับพื้นเวลาที่คุณล้มนะครับมันก็ทำให้ลดทอนการบาดเจ็บลงไปได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จำเป็นนะฮะสำหรับการปั่นจักรยาน และอีกหนึ่งอย่างก็คือนี่เลยฮะพวกหน้ากากที่เป็นผ้านะครับปัจจุบันก็มีการออกแบบมาถึงขั้นที่ว่าสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ในระดับหนึ่งอย่าลืมนะครับในบ้านเราปัจจุบันนี้ฝุ่น PM 2.5 นี่เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็มาทุกปีเลย แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับนักปั่นจักรยานด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งกีฬากลางแจ้งแบบนี้เจอแน่นอนนะครับมีอุปกรณ์เหล่านี้ติดตัวไว้ใช้นอกจากกันแดด ก็ยังกันฝุ่นได้ด้วยครับนี่คืออุปกรณ์พื้นฐานจำเป็นนะฮะที่จะต้องมี หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะอุปกรณ์เหล่านี้มันโปรสำหรับพวกโปรหรือว่าพวกซีเรียสจริงจังเกินไปหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าต้องการปั่นเล่นแถวบ้านล่ะจำเป็นไหม อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า 2 สิ่งเลยที่จำเป็นแน่ๆเลยนั่นก็คือหมวกกันน็อกหนึ่งอย่างที่จำเป็นไม่ว่าคุณจะปั่นที่ไหนก็ตาม จะปั่นเล่นแถวบ้าน ออกจากถนนปุ๊บขึ้นจักรยานปุ๊บโอกาสล้มมีได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับแว่นนะครับนอกจากกันแดดแล้วมันยังกันลมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณปั่นจักรยานไปโดยไม่ใส่แว่น ลมที่มาปะทะอย่างต่อเนื่องและสะสมเป็นระยะเวลานานๆ อาจจะทำให้ตาของคุณนั้น มีผลกระทบต่อเรื่องของการเป็นต้อลมต้อกระจกได้ในอนาคตด้วยนะครับ